สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเรานะคะ จะมานำเสนอพระพุทธศาสนาสุภาษิตที่ว่า
อินาทานังทุกขังโลเก การเป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลก
แม่คะครูทวงค่าเทอมมา3 เดือนแล้วค่ะ ถ้าไม่จ่ายหนูจะไม่มีสิทธิ์เรียนต่อ
โอเค เดี๋ยวแม่เอาไปจ่ายครูเองนะ
โอเคค่ะ
เอ๊ะ เงินในกระเป๋าก็ไม่ค่อยมีนี่ พ่อก็ทำงานหนัก จะหาเงินจากไหนจ่ายค่าเทอมลูกดีนะ เอ๊ะ ใครประกาศ มีคนประกาศนี่ปักหมุดไว้ก่อนดีกว่า ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าคุณลูกปัดไหมคะ อ๋อ พอดีว่าเห็นคุณลูกปัดโพสต์นะคะว่ามีวงเงินให้กู้ก็เลยอยากจะกู้เงินค่ะ 10,000ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรานัดเจอกันนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ใช่คุณศิริรัตน์หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ ที่ว่าติดต่อจะขอกู้ยืมเงินนะคะ
อ๋อค่ะสนใจเป็นเท่าไหร่
วงเงิน10,000 บาท
10,000 บาท ดอกเบี้ยร้อยละ20ร้อยละ20นะคะ เดือนหนึ่งก็2,000
โอเคค่ะ
ยังไงรบกวนเซ็นสัญญาให้หน่อยนะคะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เออลูกค่าเทอมแม่หามาได้แล้วนะ นี่
โอเคค่ะเดี๋ยวจะเอาไปจ่ายอาจารย์นะคะ
เอาไปจ่าย โอเคค่ะ เออ นี่ลูกแม่เงินเดือนเพิ่งออกนะลูกอยากได้อะไรเป็นพิเศษไหมอะ
หนูอยากได้โทรศัพท์ใหม่ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราค่อยไปเลือกกันนะ
โอเคค่ะ
ลูกไม่ไปทำการบ้านเหรอ
โอเคค่ะเดี๋ยวหนูไปทำการบ้านก่อนนะคะ
โอเค เอ๊ะ นี่ก็1 เดือนแล้วนี่ที่เราต้องคืนหนี้เขา แล้วเราจะเอาอะไรไปคืนวะ ลูกก็อยากได้โทรศัพท์ใหม่
ฮัลโหลค่ะ คุณศิริรัตน์หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
เงินค่าที่ว่ายืมไปอะค่ะ ดอกเบี้ย2,000 บาทถึงครบกำหนดจ่ายแล้วนะคะ ไม่ทราบว่าสะดวกคืนวันไหนคะ
วันพรุ่งนี้ค่ะ เดี๋ยวจ๋านำไปชำระให้นะคะ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณศิริรัตน์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ยอดเงินดอกเบี้ย2,000 บาทนะคะ
ค่ะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ นี่ค่ะ เออลูกเงินค่าที่ว่าลูกอยากเอาไปซื้อโทรศัพท์อ่ะค่อยซื้อเดือนหน้านะเพราะว่าเดือนเนี้ยไม่เอาเงินไปจ่ายค่าหนี้แล้ว
ได้ค่ะแม่ไม่เป็นไรค่ะ